ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอล รวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายใน งานสถาปัตย์หรืออยากเรียน 3ds Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน ขอบคุณครับ ครับจากที่เพื่อนๆเห็นจากที่ title ที่ scene นะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำตัวโมเดลทั้งหมดนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากที่ Epic Games ย้ำว่าฟรีนะครับ เป็นเซตที่แนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เพื่อนๆที่เอานำโมเดล SketchUp นะครับ 3ds Max Maya Revit ใดๆ เอาเข้ามาใน Unreal Engine เรียบร้อยแล้วนะ ก็เปิดไปที่ Plugin นะครับ Plugin เลือกได้จากที่หน้า Level แล้วไปที่ Setting ด้านขวาตรงนี้นะครับ เปิดที่ Plugin ติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆไปที่ Plugin นะพิมพ์แล้วครับ แล้วพิมพ์คำว่า Fab นะครับ F A B boy F A B boy นะครับ ก็จะเจอ Fab นะครับ ก็ติ๊กถูกที่ Plugin นี้ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลับไปที่หน้า Level เราไปที่ Windows อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เรียก Fab ขึ้นมานะครับ Fab เนี่ยก็จะเป็นตัวต่อที่สามารถเข้าไปที่ Epic Market ซึ่งเป็นตลาดที่เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดมาได้ฟรีทั้งหมดนะครับ เพียง search ชื่อเข้าไปเป็นสิ่งที่ Unreal Engine แจกฟรีแม้กระทั่งซีนหนังจากหนังเรื่อง Matrix ก็จะแจกฟรีทั้งหมดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสองแพ็คต้นไม้ดีๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดกันจริงๆ มีให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับ บางบางโปรแกรมนะครับก็ให้ดาวน์โหลดแต่ก็ไม่ฟรีทั้งหมดแต่ Unreal Engine ฟรีทั้งหมดนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้นะครับ จะมีบางส่วนนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามาจาก Epic Games เขาจะให้ฟรี แต่ว่าถ้าเป็นแบบคนทั่วไปที่เขาทำอ่ะก็คือ Unreal Engine สามารถอนุญาตให้คนทั่วไปอย่างเราๆที่ท่านที่เป็น User เนี่ยสามารถสร้าง Asset ขึ้นมาขายที่เห็นนี้นะครับที่เป็นมีราคาเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนทั่วไปที่เขียน แต่ถ้าเป็น Asset ถ้ามาจาก Epic Games ทั้งหมดก็จะดาวน์โหลดทั้งหมด วันนี้มาแนะนำเซตฟรีนะครับ อันนี้อยู่ใน Library ผมได้ได้ดาวน์โหลดมาในซีนอยู่แล้วนะครับ อันแรกนะครับที่แนะนำมันจะเป็นของ Mega Scan นะครับ ที่เขาจะเน้นสแกนโมเดลมาแจกเรานั่นคือ European Black Elder นะครับ อีกตัวอีกทีนะครับ European Black Elder นะครับ ตัวนี้นะครับ European Black Elder นะครับ พิมพ์คำว่า European Black Elder นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Common and Hazel นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ Common นะครับ C O M M O N แล้วก็วรรคนะครับ H A Z E L นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เซตตัวต้นไม้ฟรีๆมาใช้นะครับ ผมจะเขาพอเรา วิธีการนะครับก็คือกดเข้าไปในสิ่งที่เราจะเอา ผมมีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น Common and Hazel นะครับ กดเข้าไปว่า add to project เท่านี้เองครับ ต้นไม้เซตนี้ทั้งแพ็คนะครับ ก็จะไปอยู่ในตัวของเรานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แบบให้เพื่อน ๆ ได้เลือกใช้กัน มาดูของเซตไหน ๆ ก็เปิด Common and Hazel แล้วมาดูที่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเรามาใช้ในงานกันนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือไปที่เขาจะสร้างโฟลเดอร์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับไปพิมพ์คำว่ามันจะอยู่ในโฟลเดอร์ sub folder ชื่อว่า Common and Hazel ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในหัวข้อ Geometry นะครับ แล้วอยู่ในหัวข้อ Simple Win นะครับ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายนะครับ เวลาเพื่อนๆจะใช้ก็ดูให้เป็นสี turquoise นะครับ จะบางทีถ้าเข้าไปเจอสีเขียวเขียวแก่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวฟังก์ชันเขานะครับ อันนี้เราก็ลากมาใส่อย่างนี้ครับ ดื้อๆเลยนะครับ ดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ ต้นไม้นี่ก็จะสวยเนียนเหมือนจริง กริบแถมสั่นตามลมด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ อันนี้เราสามารถเพื่อนๆเขียนโมเดล SketchUp สาม ดี Max Revit Blender Maya ใดๆได้ ผมมาลองอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะครับแค่ลากมาใส่ ก็ติดมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ต้นไม้ก็มีใบมี reflection ของใบไม้ใบหญ้าเหมือนอิ่มฉ่ำน้ำมาให้ใช้ทั้งหมดต้นอีกเซตหนึ่งนะครับ ที่ฝากไว้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันก็คือนั่นคือ Black Elder นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Black Elder อยู่ในหัวข้อ Geometry เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ